เอาเสียงนี้ เอาเสียงแหม
เสียงหยัง
เสียงเหวอแหมเสียง เออ
หนึ่งสองสาม
ตามจริงผมก็หล่อนะแต่ผมทำหน้าตาทุเรศเฉยๆผมทำตัวให้มันฮาเฉยนะจริงๆนินทาเต๊ะให้ฟังหน่อย
เออ
ผมมีแต่เรื่องดีๆครับผมเรื่องไม่ค่อยดีผม
มีเบิด
เอาไม่พูดเลยเรื่องเรื่องไหนบ้างเกี่ยวกับเต๊ะที่ว่าว่า อ๋อ บ่พูดเลยผมไม่มีอะไรที่น่าอายไม่มีอะไรที่น่าอันนี้อยู่แล้ว ใช่เรื่อง
ไม่มีไม่มีอะไรจะอาย
เรื่องเรื่องผู้หญิงก็ไม่มีเรื่องผู้หญิงไม่มีพี่วีไม่เคยรู้เรื่องผู้หญิงกับผม
มีแต่เรื่องผู้ชาย เจ๊
เอาไงไอ้เบี้ยเทียงกันดิ
เขินดูเขิน
โอ้ยเห็นใครเห็น หน้าคอยเบี้ยวไว้หรอกคอยเห็นไปทั่วที่ประเทศอะไรให้คอยไปที่ราคาจ้ะ
เอามึงเห็นเลยนะหัวได้หัว
โอ้ยคอยเห็นอันนี้ว่าเอาดิละ นอนในราคาลูกเคยปล่อยห่วยอย่างน้อยแบบนี้เนาะ
เคยปล่อยคือยัง
แล้วจะแล้วคณะเตะวีโอม ไม่คณะนี้ไม่ได้ต้องคณะ วีโอมเตะ
วัดใด
เอานี่สิว่าได้ คณะวีโอมของเตะ
อม
เตะ โอม
อมวี
บ่ได้เหรอบ่ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
บ่ได้ ขอบคุณน้ำโค้กจากแฟนคลับนะครับที่ซื้อมาให้กินนะครับข้างนอก
ซื้อมาแต่ไหน
ไอ้ รถไอ้เซเว่น สวัสดีค่ะเซเว่นเชิญเข้ามาเลยนะคะ
ออกไปค่ะ
เอาไว้ไว้ เข้ามาแล้วก็นาปิดประตูด้วยนะคะ เซนเตอร์สวัสดีค่ะ เว็บไหมคะ มีสะสมแต้มหรือเปล่าคะ กูตัดแล้วค่ะ นึกไม่ออก คอยบอกเสียแปง
อืม
ก็ไม่ค่อยมีงานก็เสียแปงนะครับผม เสียแปงแล้ว แล้วบอกใครเจอมันก็เสียแปงอ่ะ สมัครไม่ได้วีพอไม่ได้วีพอเสียแปงไม่ได้วี
ปังอ่ะ
เสียแปงอ่ะ
แล้วดีเลย
ไปยัง
เสียปังอ่ะ
เสียแปง เสียแปง ทุกคนหนีไปหาน้องเบสหมดแล้วดิ
อืม
เดี๋ยววิเศษเปลี่ยนเตะมีงานอีกเมื่อไหร่ ไม่รู้ครับผม โอ้มเราจะกลับบ้านเมื่อไหร่จะกี่โมงแล้วจะโมงแล้ว
ห้าทุ่มครึ่ง
หาเครื่องแล้วบ่ เอาไว้แต่ว่า
อ่าทุ่มมีคนเบิ่ง
เชิญมีคนดูเยอะมากทุ่มเนี่ยถือว่าปกติคนดูผมแค่
เจ็ดสิบคน
จำแม่นเลยนะพี่เนี่ย
กูจำได้แล้วเพราะว่า เพราะว่ามึงพูดครั้งแรก
ครั้งแรกของวันนี้
จน ครั้งครั้งแรกตั้งแต่เมื่อชั่วโมงที่แล้ว
คือ พี่พี่วีเนี่ย ผมบอกตรง ผมไม่เคยจะดึงไม่มีใครดูแลสมเยอะขนาดนี้ เอาจริงนะปกติแบบ <laughs> มันกำลังจะซึ้งอย่ากดเสียงนี่เธอ ก็ไม่ซึ้งไงนี่
ขอบคุณกีตาร์ด้วยขอบคุณกีตาร์ด้วยครับขอบคุณครับ
ผมกีตาร์ครับผม มันกำลังจะซึ้งแหม่
ชื่อตรงไหน
ปกติเนี่ยเนี่ยขอบคุณตุ๊กตุ๊กเลยคุณตุ๊กตุ๊กครับขอบคุณครับปกติอะ
โอ้ขอบคุณรถสามล้อด้วย
ปกติคนคนดู ผมไม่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 ถึงเจ็ดสิบเลยแต่พอวันนี้มีพี่วี มีมีพี่ มีมีมีพี่วีเข้ามาด้วย มันก็เลยแบบคนปกติคนดูผมแค่
เจ็ดสิบ
วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่วีนะครับ ปกติผมตั้งผมไปหาพี่นุกแล้วผมกำลังจะนั่งไลฟ์สดกับพี่นุก
อืมขอบคุณกีตาร์ครับ
ขอบคุณกีตาร์ด้วยครับขอบคุณครับ พอดีพี่นุกเขาก็นอนเล่นอยู่ผมก็เลยไม่ไม่
ขอบคุณพี่ตาครับ
มาอยู่กับพี่วีดีกว่าอะไรอย่างงี้ นะครับผมพี่วีก็เป็นคนที่ ต้องบอกตรงปกติคนดูผมแค่เจ็ดสิบ ตอนนี้พี่วีเข้ามาด้วยคนดูต้องสี่พันห้าคือแบบ เจ้าม้วนยังก็เอฟเฟกต์มันต่อเลยกดเอากดเอาก็ได้ซึ้งก็ไม่ได้ซึ้งสักที
ม่วนอะ ม่วนมากม่วน นี่ผมกดเยอะแยะเลย
จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่ามันดึกแล้วมันดึกแล้วนะครับทุกคน วันนี้
หลายอันเดี๋ยว
พอแล้ว
ผสมกัน
ปิดปิดไลฟ์สดดีกว่าพี่ปิดไลฟ์สดดีกว่า
ฮะ
ปิดไลฟ์สด
ปิดทำไม
ไม่ผมจะกลับบ้านแล้ว ปกติคนดูผม
เจ็ดสิบคน
พอพี่วีเข้ามาดู มัน
สามพันห้า
ไม่ ไม่เคยไม่ไม่ไม่ได้เกิดมาไม่เคยแบบไม่เคยมีแบบนี้ก่อน
สี่พัน
ตั้งแต่เกิดมาไม่แบบแบบนี้ เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบแต่นี่เจ็ดสิบพี่ว่าเจ็ดสิบแต่
เจ็ดสิบ
มันตั้นตั้นตั้นตื่นใจ มันตั้นตื่นใจไง
มันตื้นตันใจ
ใช่ที่ที่พี่วีมันเป็น เป็นสั่งให้ เป็นเกียรติเป็นเกียรติ เป็นเกียรติแบบเข้ามาในไลฟ์
อย่าเฮ็ดมันก็ หนี
ใช้น้ำตา
เช็ดทุกกี่อย่างนั้นเกินไป
ใช้น้ำตาไม่ได้ยังไง
เด็กน้อยจะไม่เอาลูกไม่เอาลูกมันจะโดนบล็อก
ยัมมี่ พี่จะโดนแบนโว้ย ไปแล้วกูไปแล้วบ๊ายบาย ทุกคนหนีแม่ อีแยม พี่จะโดนโดนแบน TikTok จะเข้ามาทำไม มาอาทิตย์หนึ่งนู่นน่ะกว่าพี่จะไลฟ์สดได้ ขออนุญาตไปก่อนครับขอบคุณพี่วีนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งของให้และขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับวันนี้ขอกลับบ้านไปนอนก่อนราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนครับ เสียง โดนแบนนะครับโอ้ย
ไม่โดน